รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดลำปาง ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เศรษฐกิจจังหวัดลำปางในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขยายตัวร้อยละ หกจุดแปด เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน ขยายตัวในอัตราที่ชะลอลงจากเดือนก่อน ที่ขยายตัวร้อยละ เก้าจุดเจ็ด สะท้อนจากเครื่องชี้ด้านการผลิตและด้านการใช้จ่าย เศรษฐกิจด้านการผลิต ขยายตัวร้อยละ เจ็ดจุดเก้า เมื่อเทียบจากช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน สะท้อนจากดัชนีการผลิตภาคอุตสาหกรรม ชะลอลงร้อยละ สองจุดสาม เมื่อเทียบจากช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน และลดลงจากเดือนก่อน ที่ขยายตัวร้อยละ เก้าจุดสี่ จากปริมาณหินอุตสาหกรรมหินปูนซีเมนต์และหินปูนก่อสร้าง จากความต้องการใช้ในโครงการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานและด้านสาธารณูปโภคของภาครัฐและเอกชนที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อย โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์คอนกรีตและซีเมนต์ ซึ่งสอดคล้องกับพื้นที่ได้รับอนุญาตก่อสร้างรวม และยอดขายวัสดุและอุปกรณ์การก่อสร้างเพิ่มขึ้น ด้านภาษีมูลค่าเพิ่มหมวดอุตสาหกรรมชะลอตัวลง จากอุตสาหกรรมแปรรูปอาหาร ผลิตภัณฑ์แปรรูปไม้ และบริการอื่นๆ ดัชนีการผลิตภาคบริการ ขยายตัวร้อยละ สิบสามจุดศูนย์ เมื่อเทียบจากช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน และชะลอลงจากเดือนก่อน ที่ขยายตัวร้อยละ สิบห้าจุดสอง โดยพิจารณาจากภาษีมูลค่าเพิ่มหมวดโรงแรมและภัตตาคาร และภาษีมูลค่าเพิ่มหมวดอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเดือนสุดท้ายของปีงบประมาณ ทำให้หน่วยงานภาครัฐและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเร่งรัดเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายในการประชุมและอบรมสัมมนา โดยส่วนใหญ่ใช้สถานที่ประเภทโรงแรมและภัตตาคารสำหรับจัดฝึกอบรม รวมทั้งได้รับแรงหนุนจากจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้น ส่วนหนึ่งจากโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่ง และการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดลำปาง ส่งผลให้มีจำนวนผู้เข้าพัก จำนวนผู้เยี่ยมเยือน และรายได้จากผู้เยี่ยมเยือนเพิ่มมากขึ้น ซึ่งเป็นอีกปัจจัยที่ช่วยดึงเม็ดเงิน และกระตุ้นการใช้จ่ายในจังหวัดลำปาง ดัชนีผลผลิตเกษตรกรรม ขยายตัวร้อยละ หกจุดเจ็ด เมื่อเทียบจากช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน และขยายตัวจากเดือนก่อน ที่ขยายตัวร้อยละ ห้าจุดห้า จากปริมาณผลผลิตข้าวเหนียวนาปี และข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เพิ่มขึ้น เนื่องจากสภาพอากาศที่เอื้ออำนวยและปริมาณน้ำเพียงพอต่อการเพาะปลูก ขณะที่ราคาสินค้าเกษตรหลายชนิดมีทิศทางลดลง เนื่องจากปริมาณผลผลิตออกสู่ตลาดเพิ่มมากขึ้น ด้านปศุสัตว์มีการขยายตัวเพิ่มขึ้นจากจำนวนโคสุกรและไก่ จากความต้องการบริโภคเพิ่มขึ้น ทำให้ปริมาณการจำหน่ายในตลาดปรับตัวเพิ่มขึ้น ประกอบกับผู้ประกอบการมีการบริหารจัดการฟาร์มที่ได้มาตรฐานและดูแลเฝ้าระวังโรคระบาดได้ดี เศรษฐกิจด้านการใช้จ่ายขยายตัวร้อยละ สี่จุดสอง เมื่อเทียบจากช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อนสะท้อนจากการบริโภคภาคเอกชน ขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดห้า เมื่อเทียบจากช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน และลดลงจากเดือนก่อน ที่ขยายตัวร้อยละ สิบห้าจุดเจ็ด จากยอดขายจากการจำหน่ายรถยนต์ รถจักรยานยนต์ อะไหล่และชิ้นส่วนที่เกี่ยวข้อง และจำนวนรถจักรยานยนต์ที่จดทะเบียนใหม่ที่ขยายตัวเล็กน้อย ตามรายได้ประชาชนปรับตัวดีขึ้น ประกอบกับรถยนต์และรถจักรยานยนต์มีแนวโน้มปรับลดราคาลง อย่างไรก็ตาม ธนาคารมีความกังวลต่อความเสี่ยงด้านเครดิตของผู้กู้และคุณภาพสินเชื่อที่ลดลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากภาวะเศรษฐกิจโดยรวมที่ยังไม่ฟื้นตัว และราคารถยนต์มือสองที่คาดว่าจะลดลงอีกจากจำนวนรถยึดที่เพิ่มขึ้น รวมทั้งกำลังซื้อของผู้บริโภคลดลง จากปัญหาหนี้ครัวเรือนที่ยังอยู่ในระดับสูง และความเชื่อมั่นต่อเศรษฐกิจที่ลดลง สำหรับด้านการลงทุนภาคเอกชน ขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดศูนย์ เมื่อเทียบจากช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน และขยายตัวจากเดือนก่อน ที่หดตัวร้อยละ ลบ ศูนย์จุดแปด สะท้อนจากพื้นที่ได้รับอนุญาตให้ก่อสร้างรวมขยายตัว ตามความต้องการที่อยู่อาศัยที่เพิ่มขึ้น และโครงการก่อสร้างสาธารณูปโภคและโครงสร้างพื้นฐานของภาครัฐ ส่งผลให้ยอดขายวัสดุและอุปกรณ์การก่อสร้างเพิ่มขึ้น ด้านการใช้จ่ายภาครัฐ ขยายตัวร้อยละ สิบจุดสี่ เมื่อเทียบจากช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน และขยายตัวจากเดือนก่อน ที่ขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดสี่ ตามการเบิกจ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำของส่วนราชการและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เพิ่มขึ้น จากการเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณให้ได้ตามเป้าหมายที่กำหนด ด้านรายได้เกษตรกรในเดือนตุลาคม หดตัวร้อยละ ลบ หนึ่งจุดหก เมื่อเทียบจากช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน และลดลงจากเดือนก่อน ที่ขยายตัวร้อยละ เก้าจุดเจ็ด เป็นผลมาจากดัชนีราคาผลผลิตสินค้าเกษตรที่สำคัญลดลง เสถียรภาพเศรษฐกิจ อัตราเงินเฟ้อทั่วไปในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่ที่ร้อยละ ลบ หนึ่งจุดสอง โดยมีปัจจัยสำคัญจากมาตรการลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนของภาครัฐ และสถานการณ์ราคาพลังงานในตลาดโลก ส่งผลให้ราคาสินค้าในกลุ่มพลังงานลดลง นอกจากนี้สินค้าสำคัญที่ราคาลดลง ได้แก่ เนื้อสุกร ไข่ไก่ ผักสดและผลไม้สด จากปริมาณผลผลิตที่เพิ่มมากขึ้น สำหรับการจ้างงานในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดสอง โดยภาพรวมทยอยฟื้นตัวตามภาวะเศรษฐกิจ และความต้องการใช้แรงงานในทุกภาคการผลิต สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กลุ่มงานนโยบายและเศรษฐกิจจังหวัด สำนักงานคลังจังหวัดลำปาง โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สี่ สอง หก ห้า ศูนย์ สาม หนึ่ง ต่อ สอง ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง ถึง สอง ห้า หนึ่ง สาม ห้า หรือผ่านช่องทางที่ปรากฏอยู่หน้าจอนี้ สวัสดีค่ะ